วันนี้นักข่าวไปถามคุณอนุทินชาญวีรกูลนะว่าเอ๊ะเหมือนกับว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะสามารถปักธงภาคใต้ได้นะ
ค่ะ
นะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยว่ายังไง
ครับ ในในหัวใจผมมีนายกอบจปทุมธานี
เป็นตัวได้ครับ
นะ
เพราะหลายคนมองว่าเหมือนน้ำท่วมคอนมันไม่มันไม่มีใคร
ผมคิดว่าเราต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับแล้วก็ทุกอย่างเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับเป็นการต่อสู้เข้มข้นนะครับทุกคนก็ต่อสู้อย่างเต็มที่ผู้ที่ไม่ได้รับเลือกเข้ามาก็ให้กำลังใจอย่าเพิ่งท้อแท้นะครับเราอยู่ในตำแหน่งใดๆก็ตามก็สามารถที่จะ ทำประโยชน์ให้กับประชาชนให้กับบ้านเมืองได้อยู่ที่ใจนะครับไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งหรือหัวโขนครับ
อ่า
ครับ
เนี่ยนักข่าวถามว่าภูมิใจมากขึ้นหรือไม่ ที่เจาะพื้นที่การเลือกตั้งได้
ปทุมธานี
คุณอนุทินบอกว่าการรับใช้บ้านเมืองไม่ว่าอยู่ในสถานะใดก็เป็นความภาคภูมิใจของเรา
อืม
นะ
อันนี้จริงนะ
เราต้อง
แล้วก็บอกว่าถือเป็นบุญวาสนาที่เราได้ทำสิ่งนี้
นะครับ
นะได้ทำตามความตั้งใจมีความสุขเราก็จะทำ
ค่ะ
นะ แหมอันนี้คืออีกหนึ่งสนามใหญ่นะ
ค่ะ
สนามนครศรีธรรมราช